สืบเนื่องของวารินชำราบ ที่ถูก สืบของสภ.วารินชำราบยศร้อยตำรวจเอก กับพวก มาอุ้มตัวไปแล้วเอาไปอยู่ กักขังหน่วงเหนี่ยวไว้หนึ่งคืนและเอาไปเป็นสาย บังคับให้ไปเป็นสายล่อซื้อยา ได้ยามา600 เม็ด แล้วก่อนสิปล่อยตัวกลับต้องให้เมียกับแม่เอาเงินมาไถ่ตัวออก 41,000 บาท หลังจากนั้นแล้ว ต่อมาเมื่อวานนี่ พี่ชายของผู้ต้องหา ที่ถูกจับตอนนี้คุมขังอยู่ในเรือนจำนั้น มาทำร้ายร่างกายของสาย เอาปืนมาข่มขู่ ไปเบิ่งเรื่องเล่ามื้อนี้ผมแนะนำให้ไปแจ้งความ ตอนแรกเข้าใจว่าเกิดขึ้นเหตุเกิดอยู่ที่วารินชำราบ บ่แม่นครับ อันนี้เหตุเกิดอยู่ที่สภ.สำโรง จังหวัดอุบลครับ สวัสดีครับ
ค่ะหนูเห็นโทรมาค่ะบ่ได้รับ
ผมสอบถาม ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าผมเข้าใจว่าเป็นหยังค่อยไปแจ้งอยู่ที่สภ.สำโรง
อัน ตอนแรกนั่น ให้หนูไปแจ้งสภ.วารินแม่นบ่ค่ะ
ผม
อันสภ.วารินน่ะบ่รับเพราะว่ามันข้ามเขตเพิ่นบอกว่ามันข้ามไปบ่ได้มันต้องแจ้งสภ.ไผสภ.มันเพิ่นว่า
โอเค อ๋อ เขาว่าจังสั้น
แม่นค่ะ
เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังนิดนึง
ค่ะ
การแจ้งความนี่ในประเทศไทย เหตุเกิดอยู่ที่เชียงใหม่แจ้งอยู่ที่สำโรงก็ได้แจ้งอยู่ที่วารินชำราบก็ได้ เว้นแต่ตำรวจคนเหล่านั้นสิบ่อยากเฮ็ดคดีสิขี้เกียจขี้คร้านหรือสิหยังก็แล้วแต่เขาเรียกว่าแจ้งนอกเขตก็ได้ และก็ที่สำคัญผมเข้าใจผิด
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าเหตุเกิดอยู่ที่วารินชำราบผมเลยแนะนำให้ไปที่วารินชำราบแต่ว่าไปวารินชำราบแล้วไปแจ้งอยู่วารินชำราบก็ได้เขาเรียกว่าต้องแจ้งนอกขอนอกเขตเอาโอเคไปแจ้งอยู่สำโรงเนาะ
บ่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปไหนบัดนี้
ไปแจ้งอยู่สำโรง อันตอนแรกของหนูไปวารินของเขาบ่รับหนูก็เลยกลับมาสำโรงนะคะ
คือบ่โทษฮะจากสำโรงจากวารินมาสำโรงไกลบ่ครับ
ไกลอยู่ค่ะ
คือบ่โทรหาผมอยู่
โทรแล้วบ้านนี้เพิ่นบอกว่าอันเพราะว่าเหตุเกิดอยู่พี่เพิ่นก็เลยให้มาแจ้งอยู่พี่หนูก็เลยมากลับมา
บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าที่จริงอ่ะแจ้งอยู่ไสก็ได้ในประเทศไทยเว้นแต่ตำรวจสิบ่รู้กฎหมายตำรวจสิขี้เกียจเฮ็ดคดี
ค่ะ อัน เพิ่นก็ออกมาคุยกับหนูอยู่ข้างนอกเด้เพิ่นออกมาถามข่าวอันเรื่องนี้นะเพิ่นว่าได้ยินข่าวๆเพิ่นว่า
ก็ เพิ่นว่างใด ว่าถามว่างใดครับ
ก็ถามว่า อันที่ว่าอัน เรื่องราวนะค่ะ
ครับครับ
เพิ่นถามว่า สามีหนูชื่อหยังเพิ่นว่า
อืมอืม
หนูก็เลยบอกว่าชื่อแอ้เพิ่นว่าโอ้แต่ได้ยินข่าวๆจั่งซี้เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าให้หนูนั่นถามว่า สิแจ้งสาเหตุใดนะค่ะ
อืมอืมอืม
หนูก็เลยบอกว่า แจ้งสาเหตุที่เขามาทำร้ายร่างกาย
ครับ แล้วเอาแล้วจังไหนบัดนี้
แล้วก็ซ้ำนั่นเพิ่นก็แนะนำหนูมาสำโรง
อ๋อคะแนนนำมาสำโรง
ค่ะ
แล้วได้บอกไปบ่ที่คุยกับผมว่าในส่วนที่เรื่องของคดีที่ตำรวจเรียกรับนะผมแจ้งอยู่ทางหนองบัวลำพูได้บอกเขาบ่
ได้บอกอยู่ค่ะเพิ่นก็ว่าเพิ่นถามหนูแค่ว่าเสียเงินจักบาทเพิ่นว่าหนูก็เลยบอกว่า41,000เพิ่นก็ว่าโหเพิ่นก็ว่าแค่นั้นก็จบไป
หมายถึงว่าเสียเงินให้ตำรวจสภ.วารินชำราบ41,000
แม่นค่ะ
อ่า
เพิ่นก็เลยถามหนูว่าผู้ใดเป็นคนเสียเงินเจ้าแม่นบ่เจ้าจื่อหน้าได้บ่หนูว่าหนูจื่อได้
ครับ
แต่ว่าของหนูน่ะบ่รู้จักชื่อเพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยู่โทรศัพท์หนูหนูก็เลยบอกว่าจั่งซี้
ครับ แล้วได้บอกว่าได้มีเบอร์โทรศัพท์คนที่รับเงินอยู่ได้บอกเขาบ่
ได้บอกอยู่ค่ะ
แล้วเขาขอไปบ่
บ่ค่ะอันพวกเขาออกมาเว้าอยู่ข้างนอกเขาก็แค่ถามรายละเอียดคร่าวๆซื่อๆนะค่ะ
อืม
เขาก็บอกว่าเห็นแต่ ลงใน อันนั้นนะคะ
ในโซเชียล
แม่นค่ะเขาก็เลยถามว่ามันเป็นเหตุการณ์จั่งใด
ครับ
ได้เสียเงินจริงบ่หนูก็บอกว่าหนูเสียเงินจริงหนูจื่อหน้าคนได้แต่ว่าหนูจื่อชื่อเพิ่นบ่ได้นะค่ะ
อืมอืม
เพิ่นก็ถามซ้ำนี่
อืม ไอ้คนที่ถามนี่เป็นยศอีหยัง
อัน เป็นผู้รับแจ้งความข้างๆกันนะคะเพิ่นนั่งข้างๆกัน
เป็นพนักงานสอบสวน
แม่นค่ะ
เนาะ เป็นพนักงานสอบสวน ไม่แน่ใจว่าเป็นร้อยเวรหรือไม่แต่ว่าน่าสิเป็นพนักงานสอบสวนเนาะคนถามข่าว
ค่ะ แม่นค่ะเพิ่นถามข่าวว่า
อืม
ได้ยิน แว่วๆ
แล้วบัดนี้เพิ่นถามต่อบ่ว่าคืบหน้าอะไรเป็นจังได
ว่าได้ไปรับอันเพิ่นบอกว่าจั่งซี้เนาะค่ะเพิ่นว่า
ครับ
อัน ในสาเหตุได้ยินแต่ข่าวว่าไปจับกันอยู่ศาลาแม่นบ่เพิ่นว่าจั่งซี้นะค่ะหนูก็เลยว่าแม่นหนูว่า
อืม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  ศาลาอีหยังอ่ะ
อันที่ว่ากลางบ้านน่ะค่ะ
อ๋อ
ที่ว่าอันสามีของหนูเว้าไปน่ะค่ะ
อืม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 
ที่ว่าไปล่อซื้อหนูก็เลยว่าคนนั้นล่ะอ้ายเขา
ครับ
ออกมาตีอยู่บ้านหนูก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
อันครับๆเพิ่นก็เว้าแค่ เพิ่นก็รับทราบแค่นี้นะค่ะ
อืมเขาก็บ่ได้จะ
เพิ่นก็นะ
คิดว่าสิซอยอิหยังเฮาดอกเนาะ
ค่ะเพิ่นก็บอกว่าสิให้แจ้งเริ่มต้นไปบ่เพิ่นว่าให้โทรมาถาม
อืม
อันให้โทรไปถามก่อนอันให้โทรถามเรื่องราวก่อนว่าถ้าแจ้งทางพู้นแล้วแล้วเพิ่นก็สิบ่แจ้งนะค่ะ
อืม
อันแรกนะ เพิ่นก็ว่าถ้าแจ้งเริ่มแรกมันก็ต้องแจ้งแต่สภ.วารินไปหาสำโรงเพราะว่าสำโรงอะมันเหตุการณ์สุดท้ายอันที่ว่าตีกันน่ะ
เหตุการณ์สุดท้าย อืมอืม
แม่นค่ะ
อืมอืม
บัดนี้หนูก็เลยบอกว่าตอนแรกหนูโทรไปหาแม่นบ่อันบอกว่าแจ้งแล้วแม่นบ่ค่ะ
ครับ
หนูก็เลยบ่ได้แจ้งอีกหนูก็เลยแจ้งแต่ตัวนี้นะคะ
เขาถามบอกว่าได้คุยกับผมแล้ว
คุยหนู ได้ถามอยู่ค่ะ
ได้ถามว่าคุยกับผมบ่เกรียงไกรไทยอ่อนบ่
ได้ถามอยู่ค่ะ
แล้วเขาว่าจั่งใดครับ
เขาก็บอกว่าอันได้ มันก็บ่ได้เว้าหยังนี่ค่ะมันก็แค่ว่า ผมก็รู้คร่าวๆแค่นั้นเพิ่นว่า
เพิ่น เขาเฮ็ดคนละหน้าที่กัน หน้าที่ของพนักงานสอบสวนก็เขาบ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับงานข้างนอกเขายุ่งเกี่ยวแต่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนรับแจ้งความร้องทุกข์
แม่นค่ะ แม่น แต่ว่า ตอนหนูไปเนาะค่ะพวกนั้นเดะ
ครับ
พวกที่เป็นหมาเป็นหยัง
เออเออ
แนมหนูแซวอยู่
ที่
หนูย่างขึ้นไปขึ้น
เออ
หนูย่างขึ้นไปถึงนะ
เออเออเออหมาตำรวจน่ะ
แม่นค่ะ
เออแนมเป็นแถวเลย
อืม
เออ
หนูก็บ่ได้ปากหนูก็บ่ได้ถามเนาะหนูลงรถหนูก็ไปแจ้งเลยนะ
มันบ่กล้าอยู่กับหนูแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
อืม
มันบ่กล้าอยู่กับหนูแล้วบ่กล้าอยู่กับครอบครัวแล้วเอาละที่นี่ไปแจ้งอยู่สภ.สำโรงเขาว่าจังไดแน่
อืม แม่นค่ะ การของเขาหนูก็บอกแต่เหตุเขาซื่อๆเขาก็มาชี้แจงเขาก็มาถ่ายรูปหม้องเหตุการณ์แค่นั้นค่ะ
อ๋อออกมาลงพื้นที่อยู่เนาะ
แม่นอยู่ค่ะแล้วลงพื้นที่อยู่
โอ้สุดยอดมากขอบคุณสภ.แล้วสภ.สำโรงรู้บ่ว่าได้คุยกันกับผมอ่ะ
รู้อยู่ค่ะ
ที่
หนูบอกเพิ่น
บอกว่าไหนครับ
หนูบอกว่า ปรึกษา
ครับ
หนูบอกว่าหนูปรึกษากับอันนี้นะคะ
ครับผม
แม่นค่ะ
กับพ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อน
แม่นค่ะหนูเลยว่าหนูปรึกษาแล้วแล้วจั่งได้มาแจ้งความ
เออ ครับ
เพิ่นให้มาแจ้งความ
อืม
บัดนี้ เรื่องสาเหตุนั้น ที่แจ้งให้ผมช่วยว่าจั่งใดหนูก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าเขาสิกลับมาอีกเขาบ่ยอมแค่ส่ำนี้เพราะว่าเขามีปืนหนูก็เลยว่าจั่งซี้
ครับ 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 เขาบ่ได้เข้ามา ในบริเวณบ้านเนาะเขาอยู่ข้างนอก
เขาอยู่หน้าบ้านนะคะ
เขาอยู่หน้าบ้าน
ค่ะก็ชี้แจงกันก็ถ่ายรูปเพิ่นก็มาถ่ายรูปเอาอยู่หน้าบ้าน
อืม
หม้องเหตุการณ์
อืม
ส่ำนั้น
อืมแล้วก็ที่เขามาเขาทำไรเขาอยู่หม้องไหนฮะ
อยู่หน้าบ้านค่ะ
อยู่หน้าบ้านเลย
ค่ะ
คันบ่ได้รับความยุติธรรมตรงไหนในสภ.สำโรง ประสานผมมาได้นะ เรื่องคดีนี้แล้วก็เรื่องคดีที่วารินชำราบเดี๋ยวผมสิตามให้อีกทีหนึ่งได้
ค่ะ ค่ะ
ว่าที่เป็นจังไดคันมีอิหยังเล่าให้ผมฟังเลยถ้าว่าสิมีคนมา กดขี่ข่มเหงมาข่มขู่อิหยัง นะครับอย่าลืมถ้าตำรวจโทรมาอย่าลืมอัดเสียงไว้
ค่ะ อันตำรวจใดค่ะ
บ่รู้ว่าตำรวจคนไหนแล้วกันนะอัดเสียงไว้เป็นหลักฐานกันสักก่อน
อ๋อค่ะ
แล้วเวลาไปพบตำรวจ นะพกโทรศัพท์เข้าไปด้วย
ค่ะ
พกโทรศัพท์เข้าไปด้วยเพราะว่า
แต่ว่านี่อันสภ.สำโรงเพิ่นว่าเพิ่นสิแล่นเรื่องให้อยู่ค่ะ
ครับ โอเคสภ.สำโรงผมบ่ห่วงหรอกผมห่วงอยู่ทางวารินชำราบพุ่นล่ะ
ตัวเนี้ย ค่ะ
นะ
ค่ะ
โอเคถ้ามีอย่างโทรหาผมได้
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ จาก ผู้ดีกลายเป็นผู้ร้าย ไปเป็นหมา ให้ตำรวจโดยไม่ได้เต็มใจถูกชักนำหรือถูกเอียงอะบ่รู้ให้ ไปเป็นสายให้ล่อซื้อ ยาให้ตำรวจหลังจากล่อซื้อยาได้แล้วได้จำนวน600เม็ด ก่อนสิตำรวจสภ.วารินชำราบสิปล่อยตัวกลับมา ก่อนสิปล่อยตัวกลับมา ขอเงินค่าไถ่ตัวอีก 41,000 บาท อ๋อผมลืมถามไปว่าเอ้าเป็นหยังอยู่เขตสำโรงคือสภ.วารินคือมาเอาตัวไปอยู่พี่ ลืมถามไปเดี๋ยวถามอีกนิดนึงก่อน รับสายบ่นอบัดนี้ หรือไปทางไหนแล้วเนาะ ลืมถามไป เอ๊ะเหตุเกิดอยู่ที่วารินชำราบตำรวจเขามาเอาตัวเข้าอยู่ไสฮะ
อยู่บ้านหนองหินโอมหมู่16หมู่15
อำเภอหยัง
อำเภอวารินค่ะ
อ๋ออำเภอวารินแต่ว่าเหตุที่เขามาทำร้ายร่างกายนี่อยู่ที่สำโรงบ่
แม่นค่ะ
เอามื้อนั้นเขาไปหยังวารินจัน
อัน พวกหนูกลับบ้านหนูอะนะ
อ๋อโอเค
ตัวนั้นนั่นตำรวจไปเอานั่นหนูกลับบ้านหนูบ้านตัวนี้ของหนูก็กลับมาบ้านสามีเขาก็ไม่
โอเคครับ
ทำร้ายร่างกายนะคะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสอง หม่อง หม่องหนึ่งอยู่ที่วารินชำราบหม่องหนึ่งอยู่ที่สภ.สำโรงครับ ยัง ค้างคาใจอยู่กับสภ.วารินชำราบนะ เดือนตุลานี่สิเข้าสู่ฤดูกาลโยกย้ายแล้ว เงินยังบ่มาคืนเขานะ เงินก็ยังบ่มาคืนเขานะ ดีกินฟรีเลยนะ บันทึกจับกลุ่มของยา600เม็ดคือชุดจับกลุ่มของเรื่องนี้นะ อย่าคิดว่าสิรอดนะ เพราะว่าชัดเจนนะชัดเจนมากด้วย ว่าไงครับผู้กำกับสภ.วารินชำราบ ว่าไงครับผู้การจังหวัดอุบลราชธานีว่าไงครับ